เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในรายการของช่อง True Life ด้วย
วันนี้เราก็มีมาฝาก2 รายการด้วยกันนั่นก็คือรายการ
ค่ะ รายการเราเป็น We Love Shopping Gang ล่ะ
Love Shopping Gang
นี
ทำ
่
ท่าด้วย
ไมต้องมีแบบอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ก็ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะช้อปปิ้ง
ผู้หญิงเวลาช้อปปิ้งก็จะแบบ
มีความสุข
นึกออกไหมแบบตื่นเต้นตลอดเวลา
สะดิดสะดิ้งนิดหนึ่ง
กูใช้คำว่าตื่นเต้น
โอเคจะดูดีกว่านะครับ
ตื่นเต้นนะคะใช้ทุกคำดีๆนิดนึงอย่างนี้
ครับผมงั้นเดี๋ยวให้คุณแนะนำตัวกับคุณผู้ชมในที่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลูกโป่งค่ะ
ค่ะก็ทีเจเดนจี้นะคะปาริดาจงใจพระค่ะ
เขาพูดนิดเดียวทำไมต้องมาเต็มทั้งแบบชื่อนามสกุล
ฮะ
ก็เราต้องแน่นๆเนาะงั้นเอาใหม่เอาใหม่
ก็ เอาใหม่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 อ่ะ
ทีเจลูกโป่งพระขมลบุญญาภูติค่ะ
งี้
ต้องไม่น้อยหน้ากัน
โอเคปะ
ดูเป็นการให้เกียรติวงตระกูล
เออ
ที่น่ารักมาก
เราใช่ไหมก็เกิดมา
เราเป็น ใช่ต้องสำนึกบุญคุณ
ถูกต้อง
ครับผม
อ่ะของคุณล่ะ
คุณสองคนไม่ดีกว่ารายการอะไร
ผม แนะนำตัวบ้างเราสองคนจากรายการ
ค่ะ
Book Gang โลกของคนรักหนังสือนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนุ้งนิกค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าให้แนะนำให้ครบ
อ้าวทำไมอะคะ ทีเจนุ้งนิกนาสินนามวงค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ยะ มันต้องอย่างนี้น้องนุ๊กนิก AF6 ผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับ
เอาแล้วพี่ตูนนะคะ
ทำหน้าหล่อๆนิดนึง
เฮ้ยมันได้แค่นี้ นี่ทำมาตั้งแต่ข้างหลังแล้วได้แค่นี้
ลูกนี้ เขาจะเหนื่อยมากเขาทำเขามีสไตล์ของเขาอยู่แล้วเขาทำหน้าหล่อจะไม่ใช่ตู
เอาเป็นว่าเลิกยุ่งกับเง่าหน้าของผม แล้วเข้าเรื่องรายการดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวฉันถามค่ะ
คือหลายคนอาจจะได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจมาจากข้างหลังเหมือนปลากระตักอยู่ในบ่อหมักน้ำปลาฮะทีเจทุกคนรวมมาอยู่ด้านหลังตอนนี้แน่นเอียดเลยนะฮะ
ค่ะ
เปรียบเทียบ
เมื่อกี้
ค่ะ
จะเห็นภาพ
เพิ่งจะออกมาแค่บางส่วนเท่านั้นเองเดี๋ยวยังมีอีกเพียบเลยนะครับ
ค่ะ ใช่เขาเรียกว่ารายการเราเรียกว่าเป็นช่องที่มีทีเจเยอะมาก
ว่าแต่ว่าคุณช้อปปิ้ง
ค่ะ
WeLoveShopping หรือกิ้งก่าแผงคอ
คุณคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอแก้ตัวให้นิดนึง
ผมนึกว่ารายการแบบ Animal Planet
คือรายการของเราเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดนะคะเพราะมันคือแฟชั่นนะคะ
ไม่ผิด มันคือแฟชั่นเข้าใจปะคือ
ค่ะ
มันกำลังเป็นแฟชั่นแบบไหนไอ้ที่ใส่อยู่เนี่ย
เป็น มัน is coming you know มันกำลังมา
ใช่
คือพวกแบบขนนกพวกแบบ
ค่ะ อะไรต่าง
ปีกอะไรต่างๆพวกเนี้ย
หรอ
ๆจริงจริง
จะมาจริง
นี่เรื่องจริงใช่ไหม
จริง
เรื่องจริง
คุณเห็นไหมว่าเขาจะมีต่างหูที่เริ่มมีขนแล้วช่วงนี้
ขนเผิน
มีขนอ่ะก็จะมี accessory ที่แบบเป็นขนมาเป็นการประดับตกแต่ง
สร้อยคอสร้อยคอ
คนดูช่องเราแต่งตามนี่ไม่โดนกดด่าประนามอะไรนะ
เสื้อผ้า อ๋อไม่ นี่คุณเห็นอย่างนี้เดี๋ยวอีกหน่อยจะเห็นใส่กันทั่วบ้านทั่วเมือง
จริงๆค่ะขอยืนยัน
ประมาณอีก 75 ปีด้วยกันนะครับแฟชั่นนี้มาแน่นอนนะครับ
จริง เร็วๆนี้เร็วนี้เขาเรียกว่าล้ำนำเทรนด์นะคะ
เอาเร็วๆนี้นะ ครับ แล้ว WeLoveShopping Gang นี่จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมที่ได้ดูติดตามรายการบ้าง
ค่ะก็ใน WeLoveShopping Gang ของเราเนี่ยนะคะก็แรกๆเลยเนี่ยอย่างแรกเราก็จะมีเรื่องราวของ Gadget and Stuff
ค่ะ
นะคะก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของ IT ซึ่งในวันที่มีรายการนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีกูรูเนี่ยซึ่งเป็นกูรูพี่กิตเนี่ยนะคะเขาก็จะเขาเรียกว่ารู้ดีรู้เยอะมากใครที่อยาก
ใช่ค่ะ
ครับ
จะแบบรู้เรื่องGadget อันไหนใหม่ๆ
คำว่ารู้ดีรู้เยอะนี่ฟังดูไม่ดีนะครับ
อ้าว คุณรู้ในเรื่องด
อ๋อแล้วมาแบ่งปันคุณผู้ชม
ีๆของ gadget ใช่
ค่ะ
ครับครับ
ฉันพูดสั้นไปนิดนึงนะ
ดีแล้วครับถูกต้องต้องขยายความครับ
แต่ว่ามันเป็นแบบกระชับได้ใจความอะไรอย่าง
รายการของเรานี่มีกูรูหลายหลายรูปแบบมากเลยนะคะมี 3ท่านด้วยกันใช่ไหมคะพี่เจนจี้
ใช่ ใช่ก็อย่างท่าน รกก็เป็นกูรูพี่อิดไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองเราจะมีเรื่องราวของ Lady Time
Lady Time
เรื่องราวของผู้หญิงผู้
Lady Time ค่ะ
ช้อป
หญิง
ใช่ค่ะ
ปิ้งแบบผู้หญิงผู้หญิงสาวๆหน่อย
ไม่ค่ะอันนี้จะเป็นในลักษณะของกูรูเนี่ยจะมาบอกว่าเราควรแต่งหน้ายังไงถึงจะสวย
ค่ะ ใช่
เราควรจะ
เออ
shading หน้าตรงไหนให้หน้าเราดูเล็กหรืออะไรอย่างนี้ค่ะจะเป็นรายละเอียดอย่างนั้นไป
อ๋อหน้าเล็กอ่ะอย่างนี้
เอออย่างนี้ก็จะมีกูรูพี่ฟุกนะ
ค่ะ
ครับ
คะเขาก็จะมาคอยแนะนำนะคะสาวๆว่าคุณจะต้องเลือกของชิ้นไหนที่จะเหมาะกับสีผิว
ค่ะ
เหมาะกับลักษณะของรูปหน้าด้วย
อืม
เดี๋ยวเธอ
ค่ะ
ก็จะมาบอกเลย
ดูสนใจรายการเขามากกว่ารายการเธอ ดูกระตือรือร้นมากเลย
โตนคือตรงนี้เขา
ครับ
เขาก็เป็นผู้หญิง
ก็ เขาเป็นผู้ฟังที่ดี เราพูดอยู่ไงเขาก็ฟังถูกไหม
ค่ะใช่
ครับถูกต้อง
คะ
ค่ะ
อ่ะยังมีอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ อ่ะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องราวของเทรนด์ค่ะเราจะมี
ค่ะ
ครับ
trend talk ก็คือว่าจะเป็นเรื่องของเทรนด์ทั้งหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญมีแฟชั่นรีวิวด้วย
มันคืออะไรบ้าง
ค่ะ
คือเหมือนกับว่า
มาบอกหมดเลยว่าตอนนี้แฟชั่นอะไรกำลังอินที่สุดนะคะ
อินที่สุดแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
item อะไรที่ควรจะต้องมี อย่าง item ตอนนี้ฮอตมาก
ค่ะ
เราก็จะมีการจัดอันดับเป็น top 10
มีไอ้ขนนี่ติดอันดับไหม
แน่นอนค่ะ
ติดตามรายการของเรา เดี๋ยวจะมีนี่อย่างนี้
ค่ะ
เห็นอย่างนี้ อย่าเห็นใส่ตามนะคะ
ต้องให้เขาใส่ตามสิ
ไม่ก็ให้เขาใส่ตามไงไม่ได้ห้าม
จะไปว่าเขาทำไมล่ะ
แต่เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีคนใส่ตามแน่นอน
ค่ะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะรายการของเราเนี่ยสามารถสั่งซื้อนะคะ
อย่างนี้ ค่ะ ใช
ทาง่ TV ได้เลยคือเราจะมีรูปภาพโชว์ด้านล่างแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถโทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ
สั่งเลยอยากได้เลยสั่งเลยแล้วก็ที่
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเรื่องช้อป
ค่ะ
ค่ะ
ปิ้งเรื่องเทรนด์เนี่ยถูกใจแน่นอน
ถูกใจแน่นอนค่ะ
ถูกใจแล้วก็คือที่บอกสั่งซื้อเนี่ยคือสามารถที่จะเข้าไปดูก่อนก็ได้รายละเอียดเพราะว่าในเว็บไซต์
ครับ
weloveshopping.com ของเราเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆ ซึ่งเป็น item ที่เจ๋งๆ เพียบเยอะมากถ้าเข้าไปดูเว็บไซต์ก็สามารถที่จะช้อปปิ้งก็ได้
ค่ะ
เอาไปด้วยเดี๋ยวไปติดตามได้เวลาไหน
สบายๆใช
ต้อง
ยังไง
่
ค่ะ
บอกนิดหนึ่ง
ก็คือเรา on ทุกวันเรา on ทุกวันเลยติดตามเรื่องของการช้อปปิ้งของเราได้ทุกวันเลยนะคะ
ทาง True Vision 67 ของเราเมื่อกี้ทีมงานบอกว่าจะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงหนังสืออ๋อได้
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
รายการคุณหนังสือ
นี่ความเท่าเทียมกันในสังคมอยู่ที่ไหนครับ
ไม่มี
คุณเทนนี่ได้พูดเยอะมากนะฮะช่วงที่แล้วนะฮะ
ก็พี่ก็พูดแต่แผงคอขนอยู่ได้ถ้าพี่ตัดตรงนี้ออกไปมันก็เวลามันก็จะนะคะ
งั้นเราเข้า Book Gang กันนุกนิกจัดการเลย
มา ค่ะสำหรับหนังสือนะคะอย่างพวกเราสองคนนะคะ
มีอะไรบ้างครับ ครับพวกเราสองคนครับ
ฉลาดค่ะ
คุยคุณจะไปพูดอย่างนั้นผมโง่มากเลยนะ
ใช่หรอ
เดี๋ยวเขาจะมาว่าทีหลังได้
ไม่ใช่พวกเราสองคนนะคะก็พี่ตูนกับนุกนิกนะคะก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับรายการหนังสือใหม่ๆว่ามีหนังสืออันไหนน่าสนใจบ้างเล่มไหนน่าอ่านบ้างหรือว่านักเขียนคนไหนกำลังดัง
ครับ ครับ ใช่อย่างวันนี้เมื่อกี้สดๆเลยเราเพิ่งคุยกับคุณสแตมเบอรี่นักเขียนชื่อดังจากสำนักพิมพ์แจ่มใส
ค่ะ เอ้ย
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมีพวกคุณนิ้วกลมคุณก้องทรงกฎบางยี่ขันนักเขียนชื่อดังต่างๆเนี่ยจะมา
ค่ะ
ค่ะ
พูดคุยกันในรายการของเราพร้อมกับให้แรงบันดาลใจแล้วก็แง่คิดดีเกี่ยวกับเรื่องการเขียน
ค่ะ
แล้วก็ใครที่คิดว่าหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องน่าเบื่ออยู่นิ่งๆสงบสงบโอ๊ยอ่านไปก็หลับน่าเบื่อเหลือเกินจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้น สำหรับบางคน
บางคน
แต่สำหรับหลายๆคนเนี่ยมันมีเสน่ห์
ใช่ค่ะ
มันสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ยิ่งเดี๋ยวนี้มีอีบุ๊กด้วยฮะโหลด่ลง
ใช
iPad ลง
ค่ะ
Galaxy Tab ลงอะไรต่อมีอะไรปุ๊บไปอ่านติดตัวได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ
control ได้
control ได้
อย่างสมมุติเราไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเงี้ยบางทีมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างแต่หนังสือเนี่ยว่างก็อ่านถ้าช่วงไหนอยากพักสายตาอยากคุยกับเพื่อนเราก็หยุดอ่านมากินข้าวมาพูดคุยกันมันสามารถจัดการบริหารได้ทั้งหมดเลยหรือวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราอ่านจนได้ที่เราบ่มเพาะประสบการณ์จนได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็อาจจะกลายเป็นนักเขียนเองก็ได้
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการปลูกฝังให้เราเริ่มรักการอ่านด้วยแล้วก็อาจจะส่งผลถึงในอนาคตอาจจะมีอาชีพใช่ไหมคะ
ผมว่าการอ่านเนี่ยเป็นพื้นฐานของการศึกษาที่สำคัญที่สุด
ใช่ ทุกอย่างนะคะจริงๆแล้ว
ไม่ว่าจะเรียนหรือว่าเรื่องอื่นๆก็ตาม
ถูกต้องนะคะ
ครับ
แน่นอนเลยอ่านได้แล้วก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มันอุตส่าห์เชื่อมโยงจนได้
ของเราก็ช็อปได้
ยังไงก็นะ
เราก็ช็อปหนังสือได้ไง
คุณจะซื้อหนังสือคุณก็เข้ามาดูใน
ใช่
WeLoveShopping เรามีหมด
มีขายหมดทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ผมจะบอกว่านอกเหนือจาก We Love Shopping นะฮะเข้าไปที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
book.truelife.com ใครที่ชอบ e-book เนี่ยหนังสือถูกมากนะสมมุติข้างนอก 250เนี่ยแอปพลิเคชันในการโหลดของเราเหลือประมาณ
ใช่แล้วก็โหลดได้
120 150 อย่างเงี้ยผมมันประหยัดเงินในกระเป๋าคุณไปอีกเยอะมากแล้วไม่ต้องเดินทางออกไปข้างนอกให้เปลืองน้ำมันรถติดเสียเวลา
ค่ะ
ค่ะถูก
ด้วย
นี่นะคะแล้วก็นี่จากทั้งสองรายการอันนี้เป็นเพียงแค่สั้นๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คร่าวๆ
นี่สั้นแล้วเหรอ ครับ
ไม่อะพี่
<laughs> คือสามารถติดตามลึกๆในรายการของเราก็ได้ในช่อง True Life TV ของเรา
ใช่ฝากไว้ด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
TV ช่อง 67 วันนี้พวกเราทั้ง
ค่ะ
4 คนลาไปก่อนเดี๋ยวอยู่กับรายการต่อไปสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ลูกโป่งคะน้ำนุ่นมีคำถามค่ะ อยากจะถามทีเจลูกโป่งมากเลยนะคะว่า อย่างน้ำนุ่นเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีอยู่แล้ว <laughs> พูดเองก็อายปากนะคะคือ